ตัวนี้เป็น ลูกคอกแรกนะครับ ที่ผมเก็บไว้เองนี่ครับ ลูกน้อยก็เริ่มจะออกจากรังแล้วนะครับ อีก3-4 วันก็จะลงรังแล้วนะครับ ลูกตัวนี้ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมที่ช่องมาร์คไทบ้านเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตเจ้าด่างภูธรกับตัวเมียป่าหลิวตันให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ นี่เลยครับตัวเมียหลิวตัน ส่วนนี้เจ้าด่างภูธรนะครับ ก็มี FC หลายท่านถามหากันเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูลูกก่อนเลยนะครับ ลูกคอกที่3นี่นะครับ ลูกคอกที่3ได้เป็นลูกโทนนะครับ1ตัว หน้าด่างเหมือนพ่อนะครับ ครับ ส่วนนี้พ่อส่วนนี้แม่นะครับ นี่เลยครับ จะพาไปดูลูกคอกแรกนะครับ ทีนี้ นี่ครับ ตัวนี้เป็น ลูกคอกแรกนะครับ ที่ผมเก็บไว้เอง ลูกคอกแรกของพ่อแม่นี้นะครับ ตัวนี้ก็ผูกขา เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้จะชำไว้เล่นเองนะครับ นี่ครับพ่อแม่ของเขา ส่วนนี้ก็ลูก ขัน ตัวนี้ลูกตัวนี้ยังไม่ขันนะครับ ตอนนี้แต่ว่าคูแล้วคูยังไม่มีเสียงนะครับ อายุประมาณ2 เดือนกว่าๆนะครับ ตัวนี้ ก็เชื่องนะครับ นี่ครับให้ดูลายกันใกล้ๆเลยครับ สร้อยกำลังจะขึ้นนะครับ จดยังไม่คูครับ แต่ว่า แอบคูเป็นบางครั้งนะครับ เวลาจด นี่ครับ ลูกเจ้าด่างภูธรตัวนี้ชื่อว่าเจ้าขุนศึกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายวิธีการฝึกในแบบของผมนะครับ ลง ให้ FC ให้ทุกท่านที่ติดตามรับชมได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ นี่ครับตะกั่วก็ผมตัดครึ่งเอานะครับ ไม่ให้มันหนักมากเกินไป นะครับ นี่ครับ ทีนี้ก็มาดู แม่นะครับ แม่หลิวตันครับ ตัวนี้ส่วนตัวนี้เจ้าด่างภูธรนะครับ นกคู่นี้ก็เชื่องๆเลยครับ นี่นะครับสำหรับอาหารที่ผมให้ก็ เหมือนเดิมนะครับ มี น้องๆมือใหม่หรือว่า FC ทาง YouTube นะครับ ที่ได้ อยากจะลองเลี้ยงลองผสมนะครับ ได้สอบถามกันเข้ามานะครับ ก็มี ข้าวเปลือกขัดนะครับ ถ้าอยากให้นกกินดี ให้อ้วนไวก็ขัดนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีคันข้าวนะครับ หรือว่ามีคายแหลมๆแทงนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำนะครับ น้ำพยายาม ให้สะอาดนะครับ อย่าให้ขาดนะครับ น้ำกับข้าวนี่อย่าให้ขาด ส่วนอาหารนะครับ ก็เมื่อวานยังมีนะครับ วันนี้หมดแล้วก็จะมาเติมให้นะครับ อาหารก็ใกล้จะหมดแล้วครับจะได้ไปซื้อมาใหม่ นี่ครับ ก็ใส่ไปนะครับ อาหารก็จะประมาณนี้แหละครับถ้ามีเปลือกไข่ก็ ตำนะครับหรือว่าบดให้ละเอียดให้ก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นดินดำที่ซื้อตามท้องตลาดก็ได้นะครับแล้วก็ดินทรายก็อย่าให้ขาดนะครับผมก็ใส่ไป นกกินดีมากครับโอเคครับเรื่องอาหารก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงขันกันนะครับทีนี้ ก็ให้ฟังเสียงกันนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะมีเสียงรถรบกวนบ้างนะครับ นี่ครับตามไปไล่ตัวเมียแล้วครับตอนนี้ ตัวเมียก็เตรียมที่จะไข่ชุด ที่4แล้วนะครับ เห็นว่าผสมพันธุ์กันแล้ว นี่ครับ ก็ให้ชมเสียงขันกันไปก่อนนะครับ นี่ตัวเมียก็ขันแล้วนะครับ ไปนู้นแล้วครับทีนี้ นี่แหละครับเจ้าด่างภูธรครับ ไล่ตัวเมียนะครับ นี่ครับลูกก็อยู่ในกรงนะครับตอนนี้ นี่แหละครับฟังเสียงกันชัดๆเลยสำหรับเจ้าด่างภูธรนะครับ ตอนนี้คือขันธรรมดานะครับไม่มีนกมาเข้าใกล้ คือขันตัวเดียวครับก็จะไม่ค่อยดุเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเสียงนี้ใหญ่แน่นอนนะครับ เป็นไงครับทุกท่าน นี่ครับลูกน้อยก็เริ่มจะออกจากรังแล้วนะครับ อีก3-4 วันก็จะลงรังแล้วนะครับลูกตัวนี้ เป็นของ พี่ที่จองไว้นะครับทางมหาสารคามนะครับจะเดินทางมารับเองครับตัวนี้ ได้เป็นลูกโทนนะครับก็เอาไปลุ้นเอาครับว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ นี่ครับเจ้าด่างภูธรของเรา โอเคครับทีนี้มาดู ตัวนี้ครับลูก เจ้าขุนศึกน้อย ตัวนี้ก็ลุ้นนะครับว่าจะเป็นหลิวตันไหมนะครับ ลูกเจ้าด่างภูธร นี่แหละครับ นี่ครับ ส่วนนี้ เจ้าด่างภูธรนะครับ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็มาอัปเดตสถานการณ์ อัปเดตลูกนกให้ดูนะครับ ว่าถึงคอกไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ยอดจองก็อยู่ที่ 8-9 ตัวนะครับ ก็ ไม่นานนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะฝึกให้ดูครับว่าลูกเจ้าด่างภูธรจะเป็นต่อไหมนะครับ ก็ได้ชมกันแน่นอนนะครับสำหรับลูกชุดแรกๆเมื่อ 30 ปีที่แล้วก็เป็นต่อเกือบทุกตัวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็มารอชมกันนะครับ ผมจะฝึกเองเลยตัวนี้ นี่ครับ ปกติไม่ได้เลี้ยงตรงนี้นะครับ แต่วันนี้เอามาห้อยโชว์เฉยๆนะครับ ปกติว่าจะเลี้ยงไว้หน้าบ้านนะครับ ตัวนี้เจ้าขุนศึกน้อย นี่ครับ โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องมาร์คไทบ้านด้วยนะครับ ได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะ จองลูกของเจ้าด่างภูธรนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ข้อมูลการติดต่อก็จะใส่ไว้ที่คำบรรยาย คลิปวิดีโอนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ